กิจกรรมเด่นอำเภอกลุ่มที่หนึ่งประจำเดือนนี้ สำนักงานปศุสัตว์อำเภอฝาง ร่วมประชุมรับทราบ นโยบายและข้อสั่งการจากท่านองคมนตรี ท่านกัมปนาทรุดิตในกิจกรรมโครงการสถานีเกษตรหลวงอ่างขางเพื่อมีแนวในการปฏิบัติ และนอกจากนี้ สำนักงานปศุสัตว์อำเภอฝาง ทีมสหกรณ์โคนมอำเภอฝางพร้อมด้วยนายอำเภอฝาง ร่วมสร้างสุขส่ง มอบ น้ำนมวันเด็กแห่งชาติ เพื่อเป็นการสร้างกำลังให้กับเด็กๆ อำเภอแม่อายเดือนนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอแม่อายร่วมกิจกรรมสร้างการรับรู้ลดการเผาเพื่อป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยท่านนายอำเภอแม่อายและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันสร้าง ความรู้และตระหนักในการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อำเภอชัยปราการเดือนนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอชัยปราการร่วมกับเอกชน และสหกรณ์โคนมชัยปราการปรึกษา หาแนวทางแก้ไขจัดการน้ำนมและการเลี้ยงโคให้มีประสิทธิภาพ อำเภอพร้าวเดือนนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอพร้าวได้ร่วม ต้อนรับคณะรัฐมนตรีช่วย ในกิจกรรมงานถ่ายทอดเทคโนโลยี ชาวนายุคใหม่ใส่ใจสุขภาพลดการเผา เพื่อสุขภาพ และอำเภอเชียงดาวเดือนนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเชียงดาวได้ร่วม ต้อนรับท่านองคมนตรีและประชุมรับทราบข้อสั่งการต่างๆเกี่ยวกับโครงการ หลวงภายในอำเภอเชียงดาว และสุดท้าย สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเวียงแหง ร่วมเป็นวิทยากรบรรยายโครงการสมาร์ทฮีโร่เพื่อลดอบายมุขในชุมชนสร้างความรู้ให้กับเด็กๆได้สร้างความรู้ป้องกันและนี่คือกิจกรรม เด่นทั้งหมดของสำนักงานปศุสัตว์อำเภอกลุ่มที่หนึ่ง